สวัสดีครับพบกับผมวิชาอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการสระว่ายน้ำพูดได้ by WinwinPool นะครับ มาพบกันในรอบนี้นะครับ มาคุยกันเรื่องปั๊มนะครับ ปั้มสระว่ายน้ำนะครับ ยี่ห้อ Emaux นะครับ บางคนเรียก Emaux อะไรก็ว่ากันไป แต่จริงๆเขาเรียก Emaux นะ ตัวนี้นะครับ ตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ น่ารักเลยทีเดียวนะครับ เป็นปั๊มสำหรับสระว่ายน้ำเหมือนกันนะครับ แต่มีตัวขนาดเล็กนะครับ ขนาดเล็กๆแบบนี้นะครับ เหมาะกับการใช้งานที่ ระยะส่งไม่ไกลเกินไปนะครับ เพราะว่าเฮดของเขาจะส่งได้ไม่ไกลนะครับ เฮดไม่เยอะนะครับ แล้วก็ทางดูดที่ไม่ไกลเกินไปนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ เหมาะกับสระเล็กๆ เป็นบ่อ เป็นอ่างอะไรอย่างนั้นนะครับ มีคนนิยมใช้เยอะนะครับ เพราะว่าราคาไม่แพงนะครับ แต่ปั๊มตระกูลสระว่ายน้ำแน่นอนนะครับ body เป็นแบบนี้ นะครับ พวกอย่างนี้ก็คือเป็นพลาสติก เป็นเทอร์โมพลาสติกที่ ทนสารเคมีได้เป็นอย่างดีนะครับสระว่ายน้ำนะครับ อย่าไปใช้ปั๊มสเตนเลสหรือปั๊มเหล็กเด็ดขาดนะครับ เดี๋ยวคลอรีนกัด เดี๋ยวเกลือกัดนะครับ เป็นแบบนี้ทนคลอรีนได้ดีนะครับ ปั้มสระว่ายน้ำนะครับ ทุกตัวมีตะกร้าปั๊มนะครับ ถึงแม้ว่า ตัวโมเดล เอส เอส นะครับ จะตัวเล็กยังไงซะก็ต้องมีตะกร้า ถูกต้องไหมครับ ปั้มสระว่ายน้ำนะ ตะกร้าเขาก็เล็กๆแบบนี้น่ารักนะครับโอเค นี่คือ เอส เอส ตระกูล เอส เอส นะครับ ปั้มสระว่ายน้ำนะครับ มีตะกร้านะครับ ไอ้แบบอย่างนี้นะครับ ท่อเข้านะครับ ด้านบนแบบนี้แล้วก็มีตะกร้านะครับ ข้างล่างอย่างนี้นะครับ เราเรียกว่าปั๊มประเภทอย่างนี้นะครับว่า self priming pump นะครับ ก็คือ มันยัง มีน้ำขังอยู่นะครับ เวลาที่ปั๊มหยุดนะครับ เวลาที่รันอีก อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะมีน้ำกักเก็บไว้นะครับสำหรับหล่อเลี้ยงในการรันในรอบถัดไปนะครับ ไม่ตกลงไปเลยทีเดียวนะครับ ไม่เหมือนปั๊มใช้งานตามบ้านทั่วไปนะครับ โอเค ตัวเล็กๆแบบนี้แน่นอนนะครับ มีคนเลือกใช้ก็เพราะว่าราคามันถูกนะครับ มากับเมืองนอกเลยนะครับ ก็จะมียูเนียนมาให้ให้ด้วยนะครับ ยูเนียนแบบนี้นะครับ เนื่องจากเป็นปั๊มตัวเล็กนะครับ ก็จะมียูเนียนนิ้วครึ่งนะครับ หรือ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ มี O-ring มาให้เรียบร้อยนะครับ มีนะครับนะครับปั๊มรุ่นนี้นะครับ Emaux เอส เอส Series นะครับ มีตั้งแต่ เอส เอส ศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ ก็คือ ศูนย์จุดห้า แรงม้านะครับ เอส เอส ศูนย์เจ็ดห้า ก็ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แรง จนถึง เอส เอส หนึ่งสองศูนย์ ก็คือ หนึ่งจุดสอง แรงม้านะครับ ท่อที่เรียนไปแล้วก็คือ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ มาจากโรงงานเลยนะครับ สายไฟนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ จะไม่มีปลั๊กมาให้ด้วยนะครับ เหมือนปั๊มน้ำบ้านทั่วไปนะครับ ลูกค้าหลายคนถาม เอ๊ะ สายมีการตัดออกหรือเปล่าเนี่ยเรียนว่ามาจากเมืองนอกเป็นแบบนี้นะครับ สาเหตุที่ไม่มีปลั๊กเพราะว่าระบบสระว่ายน้ำมันต้องมีตู้ control ใช่ไหมครับ ก็ต้องเอาสายตัวนี้ไปต่อในตู้ control เพื่อที่เสียบปลั๊กนะครับ ปั๊มถึงจะทำงานได้นะครับยาวนานนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ที่ตัว nameplate ก็จะมีชื่อรุ่นนะครับบอกนะครับว่ารุ่นอะไรนะครับ ก็จะมีสเปคบอกไฟนะครับ ที่ใช้ก็ไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ ถึง สองร้อยสี่สิบ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นความเร็วรอบนะครับของตระกูลปั้มสระว่ายน้ำทั่วไปก็ประมาณ สองพันแปดร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ตัวนี้ก็ถ้าเฮดที่ สอง เมตรนะครับ ก็สูบได้ สิบห้า คิวนะครับต่อชั่วโมง อันนี้เป็นรุ่น ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือ ศูนย์จุดเจ็ดห้า แรงนั่นเองนะครับ มาจากเมืองนอกเป็นแบบนี้เลยหน้าตาแบบนี้กระทัดรัดนะครับ มีจำหน่ายนะครับที่วินวินพูของเรานะครับ เรามีสินค้าไว้คอยบริการตลอดนะครับ ก็ติดต่อฝ่ายขายก็ ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง หก ถึง เจ็ด นะครับ ต่อ ต่อ หนึ่งศูนย์สาม ถึง หนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับ หรือเบอร์โทรผมปีชาก็ ศูนย์ แปด เก้า หก แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า เก้า นะครับ รับเฉพาะเวลางานเท่านั้นนะครับ วันอาทิตย์ก็ไม่ได้รับเช่นกันนะครับ แล้วพบกับผมปีชาและทีมงานวินวินพูนะครับ กับสินค้าดีๆ เก็บความรู้ดีๆนะครับ ในรอบถัดไป สำหรับวันนี้มีเท่านี้ ขอบคุณครับ